สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูมดส้ม ครูมดส้มจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้วิชาภาษาไทยกันค่ะ โดยวันนี้ครูมดส้มจะชวนเด็กๆมาท่องคำคล้องจองพยัญชนะไทยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนพยัญชนะไทยผ่านบทเพลงสนุกๆกันก่อนเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังเพลงด้วยกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอช้างคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลัดตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมันทอหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมบอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
เพลงเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงเพราะหรือเปล่า เด็กๆร้องตามได้ไหมเอ่ย หลังจากที่คุณครูชวนเด็กๆร้องเพลงเรียบร้อยแล้ว เราไปฝึกท่องคำคล้องจองกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัวที่หนึ่งเลยนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ซอโซ่ค่ะ ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามสิ่งของ ใส่กุญแจคล้อง ของไม่หายเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ชอเชอค่ะ ชอเชอต้นไม้ ปลูกไว้ร่มรื่น อากาศสดชื่น พื้นชุ่มฉ่ำเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไป ยอหญิงค่ะ ยอหญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวาน ใจบุญสุนทาน ช่วยงานเก่งเอ่ย เด็กๆยอหญิงก็เหมือนครูมดส้มที่เป็นผู้หญิงนี่เองค่ะ ตัวต่อไป ดอชฎาค่ะ ดอชฎาหน้ามอง สีทองยอดแหลม คนสวมยิ้มแย้มงามแฉล้มจริงเอ่ย ตัวต่อไป ตอปักตักค่ะ ตอปักตักด้ามไม้ ใช้ปักกระตุ้น วัวควายจอมวุ่น คุ้นกับประตักเอ่ย ตัวต่อไป ถอฐานค่ะ ถอฐานตั้งไว้ ใช้วางสิ่งของ นำฐานมารอง วางของสูงเอ่ย สำหรับพยัญชนะตัวต่อไป ทอมณโฑค่ะ ทอมณโฑงามตา ภรรยายักษ์สี ทศกัณฐ์สามี จู้จี้จริงเอ่ย สำหรับพยัญชนะตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เอง ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าใจดี มีจิตแจ่มใส ลูกหลานอยู่ใกล้ รับใช้ท่านเอ่ย เด็กๆคะ เมื่อกี้คุณครูมดส้มชวนเด็กๆท่องคำคล้องจองแล้วค่ะ เด็กๆสามารถฝึกท่องอีกครั้งกับคุณพ่อคุณแม่ โดยให้คุณพ่อคุณแม่อ่านแล้วเด็กๆก็อ่านตามได้เลยนะคะ หลังจากที่ท่องคำคล้องจองไปแล้ว ครูมดส้มจะชวนเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆเตรียมสิ่งของเลยนะคะ ก็คือหนังสือ แล้วก็ดินสอกับสีค่ะ หลังจากนั้นไปทำแบบฝึกหัดด้วยกันเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 แล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดหน้านี้กันเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่า ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพ ที่เหมือนกับรูปภาพแรกค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 รูปภาพพยัญชนะอะไรเอ่ย รูปภาพโซ่หรือพยัญชนะซอโซ่นั่นเองค่ะ มีตรงไหนอีกนะที่เหมือนรูปภาพแรก ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ระบายสีเลยค่ะ ข้อที่ 2 เอ๊ะรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพพยัญชนะทอมณโฑค่ะ ทอมณโฑหน้าขาวอยู่ตรงไหนอีกรูปหนึ่งนะ ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ระบายสีทั้งสองรูปเลยค่ะ ต่อไป ข้อที่ 3 รูปช้าง หรือพยัญชนะชอช้าง เด็กๆเจอหรือยังคะว่ามีอีกหนึ่งรูปอยู่ตรงไหน ระบายสีเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 4 เป็นรูปภาพของตอปักตักค่ะ มีตรงไหนนะที่เหมือนกัน เด็กๆระบายสีทั้งสองรูปเลยค่ะ ข้อที่ 5 เป็นรูปภาพของดอชฎาค่ะ ดอชฎามีตรงไหนอีกนะที่เหมือนกับภาพแรก ระบายสีทั้งสองภาพเลยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 เป็นรูปภาพต้นไม้ หรือพยัญชนะชอเชอนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้กันทั้งสองรูปเลย เด็กๆระบายสีเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ทำแบบฝึกหัดกับคุณครูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูมดส้ม ขอปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนหน่อยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คุณครูมดส้มชื่นชมนะคะ แล้วครูมดส้มก็ต้องขอขอบคุณพ่อครูแม่ครูทุกท่านที่ทำหน้าที่ที่บ้าน แทนคุณครูด้วยนะคะ คุณครูขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูมดส้มนึกขึ้นได้ค่ะว่าครูมดส้มมีธุระ ครูมดส้มต้องขอตัวไปวัดก่อน นัดกับคุณแม่ไว้ค่ะ แล้วครูมดส้มจะชวนเด็กๆมาเรียนออนไลน์วิชาต่อไปกันเรื่องอะไรนั้น พบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ